สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาเที่ยวที่เซรามิกดินนรากันนะคะ อยู่ที่ตากใบจังหวัดนราธิวาสค่ะ สถานที่แห่งนี้นะคะ เป็นสถานที่ที่เหมาะมากที่เราจะพานักเรียนพาลูกๆ แล้วพาตัวเองเข้ามาเรียนรู้นะคะ เพราะที่นี่มีดินให้เราได้ศึกษาและทำกิจกรรมนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นเซรามิกนะคะที่เขาผลิตมาจากดินของจังหวัดนราธิวาสนะคะ มีมากมายเลย แล้วก็มีส่วนที่เป็น เวิร์กช็อปให้เราได้ทำกันด้วยนะคะ ด้านหลังนะคะจะมี สวนไผ่100 ปีนะคะ ซึ่งต้นไผ่สูงใหญ่มาก แล้วก็ร่มรื่นมากเลยค่ะ
ตัวนี้ ที่เราผสมไปก็คือมีดินขาว
ตรงนี้นะคะก็เป็นวิทยากรนะคะก็จะสาธิตการผสมดินนะคะ ดินนราธิวาสของเราจะเป็นสีขาวนะคะ
ที่นี่เขาเรียกเซรามิกดินนารา
ซึ่งได้มาจาก บริเวณอำเภอเจาะไอร้องนะคะ ภาพนี้ก็เป็นภาพกิจกรรมที่น้องๆนะคะหล่อปูนเซรามิกนะคะ และหลังจากนั้นก็นำเซรามิกที่ ทำนะคะ มาระบายสีกันค่ะ ซึ่งเด็กๆก็จะยิ้มแย้มนะคะ มีความสุขมากๆ หลังจากนั้นก็จะมีโซนให้เราได้ปั้นดินแบบนี้ด้วยนะคะ ซึ่ง บอกว่าเป็นไฮไลท์ของที่นี่เลยนะคะ ใครที่อยากมานะคะ ต้องมานะคะ ต้องมาให้ได้ คือมันดีมาก มันอยู่ใกล้ แล้วก็บรรยากาศนะคะ อารมณ์เหมือนอยู่แม่กำปอง อยู่ลำปางอะไรอย่างนี้เลยนะคะ มีคาเฟ่ชิลๆให้เราได้นั่งนะคะ อย่าลืมไปนะ